ใครจะเป็นพิธีกรแบบแนะนำว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เริ่มยัง เหนื่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศหลังจากการซ้อมก่อนวันจริงนะคะ ก็ประสบปัญหาหลายอย่างเพราะว่ามีเรื่องตกเวทีตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันแบบ หาข้อยุติแก้ไขกันอยู่ คนซีเรียสค่ะ
น้ำมันลงค่ะ
อะไรก็ไม่ต้องเอาฝาก
เพื่อนกำลังซีเรียสอยู่นะคะ ตอนนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
ตกคานค่ะจะตกคาน เจ็บมากมาย นั่นค่ะคู่กรณี
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ไอ้เวลาเก็บผ้าที่เคยบอกก็ทำด้วยนะ
เสื้อผ้านี่จะเก็บไว้เป็นของตัวเองหรือว่า จะไว้กองกลาง เหยียบเท้าเหยียบพื้น เหยียบพื้นเลย
หรือว่ายังไง
อะไรนี่
เสื้อผ้าเอาไง
เอาไว้นี่แหละ
มันสกปรกมากเลยดิ
เอาไว้หอ เอากับหอหญิงก็ได้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาตูมจะมาจัดการอยู่เขาจะมารีบ
กางเกงผู้ชายอะซักก่อนได้ไหมถ้าอยากรีดให้พอรีดก็ได้
ใช่ไปซักนี้ไง
เกงนี้ไม่ต้องรีบเพราะบอลนี่มันหลุดอ่ะ บ้านมันไม่มีใจ มีเวลาซักหรอ
ฉันรักตัวไม่รักของฝากไม่ต้องลำบาก อยากได้ไหม ตอนนี้ เออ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 เงินน่ะมีไหม
เขา
แรงกว่านี้อีก
พรุ่งนี้เวทีกว้างกว่านี้นะ ขอให้มันกว่านี้ได้ไหม
เพื่อนบอกว่าเขาต้องเต้นแบบแผ่นดินไหวตึ้มตึ้มตึ้มใส่กันเลย
คือแบบ แต่เราถ้าเต้นแล้วแต่เราจะบอกว่าเวทีมันไม่พอเราเลยเต้นไม่แรงอ่ะเขาว่ามันไม่ขึ้นนะเพราะว่า ห้องอื่นยังเต้นแรงได้เลย ถ้าเป็นเพราะรองเท้า
ประโยคที่บอกว่าห้องห้าแรงกว่าห้องหนึ่งฉันเลย
แล้วแฟนก็จิกว่า ยังแรงได้อีก
อยากเปลี่ยนไหม
เออ
เขาไม่โอเคตั้งแต่เห็น
อาจารย์จิกเขาไม่ได้จิกเรา คิดงี้ดีกว่า
เจเต้นได้ไหม
ไม่อยากเปลี่ยนรองเท้าไหม
อยาก
ถ้าเปลี่ยนมันจะเต้นดีขึ้นกว่านี้เลยเนาะ
มีมึงอ่ะมีจะถูกมองในทางที่ไม่ดี
เต้นแบบสุดฤทธิ์เลยอ่ะ
นี่ถ้าเจอวันนี้ตุ๊ดอีหลี
สุดแรงเกิดแบบให้มันตายไปข้าง
ตุ๊ดไปเห็นไหมคะอะไรไปหาอาจารย์
ดาวเทียมดาวเทียม
bye bye ปิดกล้องหน่อย bye bye ปิดกล้องหน่อยแบตจะหมดแล้ว
แล้ว
ชมพู่พรุ่งนี้ไม่เอาเสื้อข้างในแบบนี้
ต้องไปที่เกิดก่อน